ให้โปร200คนแรกใครกดทันจัดไปเลย สวัสดีสาวกนักรบงบน้อยทุกคนนะครับผมมาแล้วครับผมตัวพรีเมียมแบบใหม่นะครับผม แขนแต่งพรีเมียมแบบใหม่นะ ในซองเนี่ยแถมให้จุกๆเลยนะครับผมนี่ เป็นทั้งมาตรฐานชิมาโน่และไดว่าเลยนะครับใส่ได้กับรอกทุกชนิดแล้วนะครับแขนนี้นะครับผมนี่ แล้วก็มีประแจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวแขนกัน ตัวนี้เหมือนตัวคล้ายๆกับตัวที่เคยขายก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเราปรับเป็นสไตล์ของเราแล้วจะไม่เหมือนใครแล้วนะครับผม ทรงเนี่ยจะคล้ายๆของ ค่ายดังนะแล้วก็ลายข้างในนี่ก็จะคล้ายๆของญี่ปุ่นนะครับผมเนี่ย แขนเป็นสีทองไทเทนะครับผม ลื่นเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวใส่ให้ดู เดี๋ยวจะลองใส่กับรอกตัวใหม่นี่ครับผม Dark Wolf นะ เดี๋ยวจะมีขายเร็วๆนี้นะครับผม วิธีใส่ก็นี่มันจะมี2อันนะ อันนี้เป็นรู4x7รูใหญ่กว่าหน่อยนี่คือ5x8นะ รอกทั่วไปเนี่ยมันเป็น5x8อยู่ละ4x7มีแต่ของชิมาโน่นะครับผม วิธีใส่ตัวนี้เนี่ยก็คือนี่มันจะมีบูทแบบนี้นี่แล้วมันก็จะกลายเป็น5x8นะแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย นะครับผมแล้วก็ใส่น็อตมันจะมี2ตัวเกลียวซ้ายเกลียวขวาใส่ให้ถูก นะครับผมก็เลือกใส่ให้ถูกให้มันหมุนกับด้านเดิมของแขนเดิมอ่ะ นะแล้วก็จะมีซีลล็อกกันแขนหลวมแขนหลุดนะครับผม แล้วก็คันเข้าไปเลยนี่ประแจมีให้พร้อมนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่แขนเป็น CNC หนาๆอย่างนี้เลยนะครับมีโลโก้สลักวูฟนะครับผมนี่ สวยเลยไม่เหมือนใครแน่นอน รอบนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนลื่นเปิดดูลื่นเปิดนี่ยังหมุนติ้วอยู่เลยนี่ครับผม แขน CNC แบบนี้นะครับผมถ้าเป็นแบรนด์ดังๆนี่พันอัพแน่นอนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้โปรสุดพิเศษเลย200คนแรกนะ399และเดี๋ยวจะปรับกลับราคาเดิมนะครับสนใจกดสั่งได้เลยนะครับ